โครงการศูนย์เรียนรู้ด้านเกษตรอุตสาหกรรมเรือนจำเขาพริก อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา สืบเนื่องมาจากโครงการกำลังใจในพระดำริ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ทรงมีพระราชดำริให้ผสมผสานระหว่างการเกษตรที่ทันสมัยแต่อยู่บนพื้นฐานของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกลที่จะให้แนวคิดนี้ได้รับการปฏิบัติให้เป็นรูปธรรม โดยเป็นแหล่งเรียนรู้ของบุคคลในทุกสาขาอาชีพที่สนใจ รวมทั้งเป็นพื้นที่ฝึกอาชีพให้ผู้ต้องขัง ดังนั้นจึงเป็นที่มาของศูนย์เรียนรู้ด้านเกษตรอุตสาหกรรม เรือนจำเขาพริก วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กองทุนกำลังใจร่วมกับกรมราชทัณฑ์ กระทรวงยุติธรรม และเครือเจริญโภคภัณฑ์ ได้ทำพิธีลงนามความร่วมมือ ในการจัดตั้งและดำเนินงานศูนย์เรียนรู้ด้านเกษตรกรรม สืบเนื่องมาจากโครงการกำลังใจในพระดำริ พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ณ กระทรวงยุติธรรม โดยกระทรวงยุติธรรมได้กราบทูลเชิญสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา เมื่อครั้งดำรงพระราชอิสริยยศ พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ทรงดำรงตำแหน่งองค์ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ ในคณะกรรมการดำเนินงานโครงการ วัตถุประสงค์ในการจัดทำโครงการ ศูนย์เรียนรู้ด้านเกษตรอุตสาหกรรมเรือนจำเขาพริก อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ภายในพื้นที่แปลงเกษตร หนึ่งพันห้าสิบห้า ไร่ มีดังนี้ หนึ่ง เพื่อสร้างศูนย์ฝึกอบรมด้านเกษตรอุตสาหกรรม สำหรับผู้ต้องขังที่ใกล้พ้นโทษ สามารถนำไปประกอบอาชีพในอนาคตได้ สอง เปิดให้ผู้สนใจทั่วไปทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ เข้าเรียนรู้การทำเกษตรแบบ หนึ่งจุดศูนย์ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการทำเกษตรอุตสาหกรรมแบบ สี่จุดศูนย์ ที่ใช้เทคโนโลยีทันสมัย ปัจจุบัน เขตพื้นที่เกษตรกรรมเรือนจำเขาพริกประมาณ ห้าร้อยห้า ไร่ แบ่งเป็นพื้นที่เพาะปลูกและการปศุสัตว์แบบ หนึ่งจุดศูนย์ ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง บริษัทเจริญโภคภัณฑ์โปรดิวซ์จำกัดได้จัดทำโครงการศูนย์เรียนรู้การเกษตรตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อพัฒนาไปเป็นเกษตรอุตสาหกรรมอย่างยั่งยืนเป็นพี่เลี้ยงช่วยเหลือด้านวิชาการโดยมีการตรวจสอบความสมบูรณ์ของดินที่เหมาะสมมีนักวิชาการให้คำแนะนำและมีการสนับสนุนงบประมาณจัดหาพืชยืนต้นที่นำมาเพาะปลูก พืชยืนต้นที่นำมาปลูกจะมีอายุเก็บเกี่ยว สามสิบถึงสี่สิบ ปีเช่นการปลูกไผ่บนพื้นที่ สามสิบ ไร่โดยแบ่งเป็นการปลูกไผ่เลี้ยง สิบห้า ไร่เพื่อใช้ลำต้นทำประโยชน์เช่นเป็นไม้ค้ำยันกล้วยค้างผักแปรรูปเป็นเฟอร์นิเจอร์เครื่องจักสานงานฝีมือต่างๆของเรือนจำและการปลูกไผ่กิมซุง สิบห้า ไร่เพื่อใช้หน่อประกอบอาหาร สำหรับพื้นที่การทำเกษตรอุตสาหกรรมแบบ สี่จุดศูนย์ ที่ใช้เทคโนโลยีทันสมัยทางกรมราชทัณฑ์ได้ดำเนินการขออนุญาตใช้พื้นที่จากกรมธนารักษ์จำนวน เก้าสิบเอ็ด ไร่ หนึ่งงาน สี่สิบสอง ตารางวา เพื่อก่อสร้างศูนย์เรียนรู้ด้านเกษตรประกอบไปด้วย โครงการศูนย์เรียนรู้การเลี้ยงไก่ไข่และสุกรขุนโดยบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ ซี พี เอฟ นับว่าเป็นนวัตกรรมด้านความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนโดยการใช้ที่ดินของรัฐมาทำโครงการโดยเอกชนสามารถคืนเงินทุนพร้อมดอกเบี้ยได้อย่างครบถ้วนและรับภาระความเสี่ยงแทนมีสามโครงการดังนี้ หนึ่ง โครงการเลี้ยงไก่ไข่ หนึ่งแสน ตัว โดยสร้างโรงเรือนไก่ไข่จำนวน สี่ โรงเรือนแบบ A-frame สาม ชั้น สี่ แถว มีระบบ อี แวป ให้ความเย็นด้วยการระเหยของน้ำ ความจุ สองหมื่นห้าพัน ตัวต่อโรงเรือน นับเป็นโมเดลของเกษตรแปลงใหญ่สำหรับชุมชนหรือสหกรณ์ ใช้เทคโนโลยีและอุปกรณ์ที่ทันสมัย ส่งผลทำให้ประสิทธิภาพการผลิตที่ดีและต้นทุนต่ำ ฟาร์มไก่ไข่เขาพริก เน้นระบบการจัดการแบบอุตสาหกรรม ใช้เทคโนโลยีในการควบคุมการเลี้ยง เพื่อให้ได้ไข่ที่สด สะอาด ปราศจากเชื้อโรค สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ มูลไก่จากฟาร์มในระหว่างการเลี้ยง ยังสามารถนำมาผลิตกระแสไฟฟ้า เพื่อทดแทนพลังงานไฟฟ้าได้ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สนับสนุนการผลิตที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ด้านผลผลิต ฟาร์มไก่ไข่เขาพริก เริ่มเลี้ยงรุ่นแรกในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งปัจจุบันเลี้ยงมาแล้วทั้งหมด สาม รุ่น ให้ผลผลิตไข่ไก่สด รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบแปด ล้านฟอง เฉลี่ยปีละ ยี่สิบสามจุดหก ล้านฟอง ปัจจุบันอยู่ในระหว่างการเลี้ยงไก่รุ่นที่สี่ ด้านการฝึกอบรม ปัจจุบันมีผู้ต้องขังที่มีความสนใจฝึกอาชีพการเลี้ยงไก่ไข่ ผ่านการอบรมและปฏิบัติงานในฟาร์มไก่ไข่จำนวนทั้งสิ้น สองร้อยสิบสาม คน และในรุ่นการเลี้ยงรุ่นที่สี่นี้ มีผู้ต้องขังอยู่ระหว่างการฝึกอบรมและปฏิบัติงานในฟาร์มไก่ไข่จำนวน สิบสอง คน สอง โครงการเลี้ยงสุกรขุน สองพันสี่ร้อย ตัว โดยสร้างโรงเรือนสุกรจำนวน สี่ โรงเรือน ขนาดความกว้าง สิบสามจุดสี่ เมตร ความยาว หกสิบแปด เมตร ความจุ หกร้อย ตัวต่อหลัง ผลิตสุกรขุนรวม สี่พันแปดร้อย ตัวต่อปี เป็นโรงเรือนระบบ อี วี เอ พี ให้ความเย็นด้วยการระเหยของน้ำ ควบคุมอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นช่วงอุณหภูมิที่เหมาะสมกับการเลี้ยงสุกรขุน ด้านผลผลิต ฟาร์มสุกรเริ่มเลี้ยงรุ่นแรกในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ปัจจุบันเลี้ยงมาแล้วทั้งหมด สิบ รุ่น ผลิตสุกรขุนได้ สองหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ตัว ปัจจุบันอยู่ในระหว่างการเลี้ยงสุกรรุ่นที่ สิบเอ็ด ด้านระบบการประหยัดพลังงานจากระบบไบโอแก๊ส ระบบน้ำจากกระบวนการเลี้ยงสุกรจะผ่านการบำบัดด้วยบ่อหมักแก๊สชีวภาพ สามารถนำมาเป็นพลังงานทดแทนผลิตไฟฟ้าได้ โดยตั้งแต่เริ่มโครงการ สามารถลดการใช้ไฟฟ้าได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นมูลค่า หนึ่งจุดเจ็ดหก ล้านบาท นอกจากนี้ยังได้ปลูกพืชในพื้นที่ฟาร์มสุกร ได้แก่ไผ่และมะพร้าว ซึ่งนอกจากใช้น้ำปุ๋ยจากบ่อแก๊สชีวภาพ ทำให้ได้ผลผลิตสูงตลอดทั้งปีแล้ว พืชทั้งสองชนิดนี้ยังช่วยในการดูดซับกลิ่นและเสียงจากโรงเรือนสุกรได้เป็นอย่างดีอีกด้วย ด้านการฝึกอบรม มีผู้ต้องขังที่มีความสนใจฝึกอาชีพการเลี้ยงสุกร ผ่านการอบรมและปฏิบัติงานในฟาร์มจำนวนทั้งสิ้น เก้าสิบ คน และในรุ่นการเลี้ยงรุ่นที่ สิบเอ็ด นี้ มีผู้ต้องขังอยู่ระหว่างการฝึกอบรมและปฏิบัติงานในฟาร์มสุกรจำนวน ห้า คน สาม โครงการระบบแก๊สชีวภาพ จากมูลไก่ไข่และสุกร ขนาดบ่อ cover lagoon ยี่สิบคูณหกสิบ เมตร หรือ สี่พัน ลูกบาศก์เมตร ซึ่งจะทำให้ลดปัญหาสิ่งแวดล้อม เช่นกลิ่นและแมลงรบกวน ประหยัดค่าไฟฟ้าให้แก่ฟาร์มไก่ไข่และสุกร และได้ผลผลิตปุ๋ยชีวภาพจากมูลสัตว์ที่มีคุณภาพจากโครงการ นอกจากนี้ พื้นที่ทำเกษตรอุตสาหกรรมแบบ สี่จุดศูนย์ ยังมีโครงการศูนย์เรียนรู้การปลูกทุเรียนและพืชเสริม การฝึกอบรมกรีดยางพารา โดยบริษัทเจริญโภคภัณฑ์การเกษตรจำกัด บนพื้นที่ สิบหก ไร่ ในพื้นที่โครงการได้ปลูกทุเรียนพันหมอนทองจำนวน สองร้อยห้าสิบหก ต้น เป็นพืชหลักระยะยาว ซึ่งผู้ต้องขังจะได้เรียนรู้เรื่องต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง การปลูกทุเรียน การวางแปลง การปลูกซ่อมต้นที่เสียหาย สอง การดูแลรักษาต้นทุเรียน เช่น การให้น้ำ กำจัดวัชพืช การใส่ปุ๋ย การตัดแต่งกิ่ง และการเตรียมต้นให้พร้อมที่จะออกผลผลิต สาม การป้องกันโรคและแมลง เช่น การพ่นสารป้องกัน และกำจัดโรคและแมลง เป็นต้น โดยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา มีผู้ต้องขังเข้ารับการเรียนรู้ และฝึกปฏิบัติงานจริงภายในพื้นที่การปลูกทุเรียนจำนวน แปดสิบสอง คน กิจกรรมการฝึกอบรมผู้ต้องขัง ปฏิบัติงานในศูนย์เรียนรู้เกษตรอุตสาหกรรมเขาพริกในแต่ละปี จะมีผู้ต้องขังเข้ารับการฝึกอบรมและปฏิบัติงานจริง ในศูนย์เรียนรู้เกษตรอุตสาหกรรมเขาพริกจำนวนกว่า หนึ่งพัน คน ผู้ต้องขังที่เข้ามาฝึกงานจะได้เรียนรู้เทคโนโลยีการเกษตรอุตสาหกรรมสมัยใหม่ และยังได้รับการปลูกฝังในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นำไปสู่การประกอบอาชีพที่สุจริต และไม่หวนกลับไปทำผิดซ้ำอีก การดำเนินงานโครงการศูนย์เรียนรู้ด้านเกษตรอุตสาหกรรม เรือนจำเขาพริก อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ในลักษณะครบวงจรนี้ จะทำให้ผู้ต้องขังสามารถนำความรู้และทักษะต่างๆ ไปใช้ในการประกอบวิชาชีพ หลังการพ้นโทษออกสู่โลกภายนอก และกลับไปดำเนินชีวิตอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างราบรื่น ช่วยเสริมสร้างให้ตนเอง ครอบครัว และประเทศชาติ มีความมั่นคงยั่งยืนสืบไป